คุณไปดูดิประวัติศาสตร์มันมีทุกหลายประเทศมากไม่ได้ผมพูดขึ้นมาเองนะ และหลายประเทศเนี่ยเราสถาบันถูกโค่นล้มลงก็เพราะมีต่างชาติเข้ามาเกี่ยว มาให้การสนับสนุนประชาชน หรือไม่ก็ทหารในประเทศนั้นเป็นคนล้มเอง ก็มีแค่นี้แหละ ฉะนั้นก็เลยอยากจะเตือน ทอมกอนเนอร์พ่อมึงตายไอสัตว์ จีนไม่มีสถาบันกษัตริย์ทำไมรุ่งเรืองมึงใจเย็นดิก็กูเล่าอยู่นี่ไง อย่าแซะ นะ คือไม่มีสถาบันมึงจะเอาใครอ่ะมึงจะเอาราชวงศ์ชินวัตรไหม กูก็บอกอยู่นี่ไงว่าได้เหมาเจ๋อตุงขึ้นมา ได้เติ้งเสี่ยวผิงขึ้นมา ได้สีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ย เขาสามารถรวมใจเพราะเขาไม่มีความละโมบเขารู้จักพอแล้วประเทศไทยมึงมีใครลองบอกกูหน่อยดิ อย่าเลอะเทอะดิว่าเฮียฟังนะ ใช่ไหมครับนี่ผมก็เลยเตือนสติว่าเฮ้ยวันนี้นะยังไงประเทศนะมันก็ต้องมีเสาหลักอ่ะ วันนี้กูว่าไม่มีใครเหมาะสมที่จะเป็นเสาหลักบ้านนี้เมืองนี้เท่ากับสถาบัน ถ้าไม่มีสถาบันมึงจะเอาใครมาเป็นเสาหลักกูถามเลยเนี่ย ใช่ไหม วันนี้โอเคนะราชวงศ์ของจีนเนี่ย นะมันล่มสลายเพราะมันไปไม่รอดจริงๆด้วยตัวของราชวงศ์เอง นะครับทูสีไทเฮาเนี่ยเอาปฐมกษัตริย์เด็ก ตัวนิดเดียวเนี่ยมาเป็นกษัตริย์ส่วนตัวเองชักใยอยู่ข้างหลังบ้านเมืองวุ่นวาย ใช่ไหมแล้วก็อิงต่างชาติไงต่างชาติเข้ามาแทรกแซงไงชุกที่ล่มสลายก็คือเกิดจากต่างชาติหรือเปล่าล่ะ ก็ไปดูดิ Last Emperor ก็มีหนังอยู่ไง ใช่ไหมครับ แล้วท้ายสุดนะก็เกิดการปฏิวัติโดยใคร เหมาเจ๋อตุงเป็นชาวนา เป็นครู ใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นพ่อค้า ประเทศเฮียนี่นะวันนี้ มีแต่พวกศักดินา กับพ่อค้าเท่านั้นเอง มีคนที่มีอุดมการณ์ได้กี่คนในประเทศนี้ นะครับ แล้ววันนี้นะการปฏิวัติภาคประชาชนทำสำเร็จได้เพราะเขามีผู้นำที่เสียสละไง แต่ประเทศกูยังมองไม่เห็นสักคนหนึ่งอ่ะ ตั้งแต่2475น่ะ เปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วไม่นะมีเฮียอะไรดีขึ้นมาหลายบ้าง นะ ดังนั้นใจเย็นๆฟังแล้วก็คิดผมกำลังบอกอยู่ว่าวันนี้ให้เราดูประเทศพม่าแล้วหันมามองบ้านเราแล้วก็ค่อยๆเดินไป นะครับสถาบันดีไม่ดีกูไม่รู้มึงคิดกันเอาเองได้แต่อย่าแซะกูรำคาญ นะครับ นะครับนะ อันนั้นมาดูนะเอาดูพม่านี่นะหลังจากโค่นล้ม พระเจ้าสีปอได้มึงก็ดูเดี๋ยวจะทุกวันนี้ พม่านี่ไม่มีสถาบันแล้วใช่ไหม มึงเห็นไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพม่าไอชิบหาย นะ อันนั้นหมดแล้ววันนี้นะ มีนายพลองซานเนี่ยองซานที่เสียสละเพื่อชาติ แต่ท้ายสุดก็ถูกฆ่าตายไง ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดนายพลองซานอยู่พม่าอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะเขามีความคิดรวมชาติเสียสละ แต่หลังจากผ่าผู้นำแล้วเป็นไงตอนนี้เป็นครับ ไม่มีเสาหลักแล้วเป็นครับซัดกันเละ ใช่ไหมเอาชาวพม่าพี่น้องพม่าอยู่ในนี้ใช่ไหมที่ผมพูดในผิดไหมครับ นะครับ เอาต่อมาครับหลังจากนั้นก็มีครับนายพล ที่อยู่บุรีรัมย์ นายพลเนวิน นะครับ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพม่าปฏิวัติยึดอำนาจ แล้วยังไง แล้วเป็นไงยุคนายพลเนวิน กินสะดวกแดกสบายเหมือนเดิมใช่ไหม ประเทศพม่าเจริญไหมยุคนั้น ก็เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละหลังจากที่ยึดอำนาจได้แล้วเป็นไง ก็แดกกันสะบันหันแรกหนักกว่าเก่าอีก ฉะนั้นฟังก็คิดตามไม่ต้องเชื่อผมหรอกนะแต่ว่าอย่าแซะกูรำคาญไงมันทำให้กูลืม ที่บอกนี่พูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อแล้วก็พยายามจะบอกเฮ้ยวันนี้นะเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้การล่มสลายประเทศต่างๆนานาเนี่ยมันมีแบบเรียนให้เราดูเยอะแยะหมดแต่เราทำไมไม่รู้จักเอาสิ่งเหล่านี้มาเตือนใจตัวเองนะยังจะเดินหน้าเข้าไปหาความตายกันอีก นะครับแล้วในวินรัฐประหารประเทศเนี่ยแล้วก็ปกครองด้วยแล้วครับก็โดยระบบทหารบริหารไม่เป็น นะครับก็คอร์รัปชันเบ่งบานนะครับท้ายสุดก็ถูกปฏิวัติโดยกลุ่มนะสล็อกอะไรทุกอย่างนะครับนะ ใช่ไหมครับ ปฏิวัติก็ไปปฏิมาเนี่ยครับนะ ท้ายสุดก็ มีการเลือกตั้ง แต่พอทนไม่ไหวละ ชาวบ้านไม่ยอมก็มีการเลือกตั้งก็ได้ครับ ได้องซานซูจี ใช่ไหมครับองซานซูจีนี่ไม่ใช่ตอนนี้นะก่อนหน้านั้นนะ เคยชนะการเลือกตั้งถล่มทลายมาแล้วยังไงปกครองได้ไหมองซานซูจี มีความนิยมจริงแต่ปกครองไม่ได้ คุมไม่อยู่ ท้ายสุดก็จบลงเหมือนเดิมคืออะไรครับ คอร์รัปชัน ใช่ไหมครับแตกแยก นี่แหละครับคือที่เหตุที่พม่าทุกวันนี้ยังไปไม่ถึงไหนก็เรื่องนี้แหละครับ ปัญหาที่ทำให้ประเทศพม่ายังได้คือตัวแรกเลยคอร์รัปชัน ไม่ว่าใครขึ้นมานะแม้กระทั่งองซานซูจีก็เป็นยุคที่มีการคอร์รัปชันสูงที่สุด หรือจะเถียง เห็นไหม ไม่มีเสาหลักนี่ต่างคนต่างใหญ่ใครมือยาวเสาได้เอาโกงกันไปโกงมาครับเมื่อมีการคอร์รัปชัน ก็เกิดแล้วครับเกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับ เหมือนไทยไหมล่ะ มีคอร์รัปชันแล้วก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแล้วมีเรื่องไงแล้วสามอย่างในพม่าเดี๋ยวนี้คืออยู่ความแตกแยกไงครับ ฉะนั้นผมให้เวลา1,000 ปีในพม่าเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้แหละไทยด้วย นะ แล้วองซานซูจี สิ่งหนึ่งที่องซานซูจีเป็นข้อผิดพลาดคืออะไรครับ ก็เหมือนธนาธรนั่นแหละ ตัวเองไม่มีอำนาจไม่มีกองกำลังค้ำยันก็ต้องอิงตะวันตกไง ใช่ไหมองซานซูจีนี่อิงชาติตะวันตกสุดๆ เพราะอะไรเพราะต้องการมีที่พิงไงครับ นะครับ ดังนั้นวันนี้ครับ การที่พม่าเนี่ยครับ อิงชาติตะวันตก ใครเดือดร้อน นะครับ คนพม่าเองนั่นเดือดร้อน ก็ชาติตะวันตกไม่ต้องการให้เกิดความสงบไงเพราะถ้ามึงสงบกูก็ปกครองมึงไม่ได้ กูก็ต้อง บ่อนทำลายมึงให้มึงทะเลาะกันไว้ วันนี้ที่พม่าไม่สงบก็เพราะมีชาติตะวันตก จีนเองนะครับ ก็มีผลประโยชน์อยู่ในพม่าเหมือนกัน นะครับเพราะต่างจีนก็อยากได้ผลประโยชน์ในพม่าสหรัฐก็อยากได้ผลประโยชน์ในพม่า ดังนั้น สองชาติต่างคนต่างหนุนหลังคนของตัวเองเป็นไงครับ เละดิพี่แค่นั้นแหละไอชิบหาย <laughs> เพราะอะไรเพราะผู้นำมันไม่สามารถยืนได้ในตัวมันเอง ต้องไปอิงนอกประเทศนะครับ ก็จะมีจุดจบแบบพม่า ตรงไหนกูพูดผิดแย้งได้นะไอ้พวกที่บอกขาแซะเนี่ยนะแย้งแบบเหตุผลนะแต่อย่าแซะ นะ ซูจีอิงตะวันตกเพื่ออะไรครับเพื่อจะเป็นฐาน ค้ำยันกันอะไรพวกเผด็จการเพราะชาติตะวันตกจะอ้างกันอะไรครับประชาธิปไตยไงแต่ชาติตะวันตกไม่เคยให้ประชาธิปไตยใคร แม้กระทั่งประเทศไทยนะที่สมัยก่อนอิงอเมริกา เราเป็นประชาธิปไตยตามตูดอเมริกาก็จริงนะแต่คุณรู้ไหมประเทศเราแม่งปกครองโดยทหารมาโดยตลอดเลย เพราะทหารเท่านั้นที่จะบันดาลประชาธิปไตยได้แต่เป็นประชาธิปไตยภายใต้อุ้งตีนของอเมริกาไง กูไปย้อนดูในอดีตสิ ประเทศเราอะปกครองโดยเผด็จการมาโดยตลอดตั้งแต่นู่นน่ะสนิทถนอมนู่นมาใช่ไหมยุคฐานทัพอเมริกันมาอยู่เบ่งบานในประเทศไทยอะเราปกครองโดยประชาธิปไตยหรือเผด็จการ เอาแค่นี้ก็พอ เราไม่เคยมีประชาธิปไตยเลยวันที่เรามีประชาธิปไตยขึ้นมาหน่อยหนึ่งครึ่งใบก็คือวันที่ไม่มีฐานทัพอเมริกันในประเทศไทยแล้ว That's right <laughs> นี่ฟังผมเนี่ยฟังแล้วคิดตามคุณจะได้ประโยชน์ถ้าฟังแล้วครับไปจ้องจับผิดผมแล้วคอยแซะผมมึงไม่ได้เหี้ยเราจะโดนกูด่าพ่อล่อแม่กันไง นะ ต่อมานะครับ วันนี้นะครับ จีนเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่มีบทบาทในพม่าเพราะจีนเนี่ยต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ นะครับที่พม่านะครับไปหล่อเลี้ยง ทางตอนใต้จีนที่ชายแดนฝั่งที่ติดกับพม่าครับ จีนก็มีผลประโยชน์อยู่ตรงนั้น สหรัฐเองก็เสียพม่าไปไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าเสียพม่าให้จีน ก็จะสูญเสียอิทธิพลเหมือนกับที่สหรัฐเองเสียอิทธิพลในแอฟริกา ในดินแดนหลายๆที่ของโลกวันนี้สหรัฐก็สูญเสียอิทธิพลไปเรื่อยๆเห็นไหม ก็เลยใช้พม่านี่แหละ เป็นเกมการเมืองไงครับ แล้วไม่พอเสือกลากไทยเข้าไปด้วยแต่นี้ไอเด็กไทยเนี่ยประสบการณ์มันน้อย มันคิดไม่ทันนะ มันก็พยายามที่จะมันสู้ไม่ได้ก็กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงหรอกเพราะมึงก็ต้องมีหลังอิง นะครับเพราะอะไรครับไอการอ้างเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ จะถูกโจมตีมากเรื่องกฎหมายเผด็จการ เรื่องความไม่มีประชาธิปไตยเพราะฝรั่งจะอ้างเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็แทรกแซงประเทศอื่น และสถาบันคือจุดโจมตีพวกมันด้วย เพราะสิ่งหนึ่งที่ ไอ้พวก โหนเจ้าเนี่ย เอามาใช้ก็คืออ้างสถาบัน นะครับแต่สิ่งที่มันอ้างนี่คือเผด็จการ 1,000,000%มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ต่างชาติเขาใช้เป็นเหตุในการแทรกแซงเราไง คุณเห็นไหมว่ามีใครที่หมิ่น แล้วแม่งหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่เคยมีใครถูกส่งตัวกลับถ้ามึงฆ่าคนตายมึงข่มขืนมึงค้ายาเนี่ย มึงหนีไปอยู่ประเทศไหนเขาก็ส่งคืนนะแต่ข้อหาเดียวที่ต่างชาติไม่ยอมส่งคืนคือการหมิ่นสถาบัน นี่คือเหตุผลที่วันนี้ทำไมไอ้พวกสามกีบเนี่ยนะ มันจะไม่ต้องอิงตะวันตก แล้วก็ล่อสถาบันไม่เลิกก็เพื่ออะไรเพื่อจะลากฝรั่งไว้อยู่กับมันไงเข้าใจไหม เพราะมันคือสิ่งเดียวนะครับ ที่จะเป็นเกาะคุ้มกลาบาลมัน ก็คือมันจะอ้างว่าเพราะมันทะเลาะกับสถาบัน มันเลยอยู่ประเทศไทยไม่ได้มันจึงลี้ภัยไปได้ทั่วโลก เห็นไหมแต่ละคนที่ถล่มสถาบันวันนี้ใช้ชีวิตอยู่สุขสบายต่างประเทศกันหมด นี่คือเพราะเด็กๆพวกนี้จึงจะเป็นต้องรอดแต่สถาบันไม่เลิกไง ดังนั้นบอกมึงดิมึงเอาแค่พองามได้ไหม อย่าเยอะ เพราะท้ายสุดมึงจะมีจุดจบแบบพม่า ดังนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าจะให้อยู่นะ กูก็ยังอยากให้มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนเดิม ถ้ามีแต่ชาติมีศาสนาแต่ไม่มีพระมหากษัตริย์กูก็ไม่เอาเหมือนกัน เพราะไม่มีสถาบันตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคนขึ้นมาทำตัวเป็นเหมือนกับประเทศข้างๆเราไม่เห็นแล้วครับมีเจ้ากำมารออยู่ไม่เห็นหรือไง ท้ายสุดมันก็ทำตัวเป็นเจ้าของประเทศอยู่ดีอ่ะ งั้นกูอยู่กับเจ้าของเดิมเขาดีอยู่แล้วนะกูไม่เปลี่ยนเจ้าของกูไม่อยากเป็นนกกระสา เห็นไหม วันนี้คุณคิดเหรือว่าถ้าเกิดไม่มีสถาบันไล่พวกนักการเมืองมันจะหยุดแค่นี้มึงไม่เห็นเลยบางคนไอ้สัตว์มันแดกเขาไปลูกๆล่าสุดกูเห็นล่อหนังสือตำราเรียนอีกแล้วมันนี่ความอัปรีจังไรของนักการเมืองไง คุณจะยอมพวกมันเหรอคุณจะยอม ถ้าคุณทำลายสถาบันได้ก็เสร็จไอ้พวกทหารไอ้พวกนักการเมืองนี่นะ มึงอาจจะเจอราชวงศ์ซีพีก็ได้ไอ้สัตว์มึงไม่กลัวไงพวกนี้นะแม่งก็พร้อมที่จะขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ยุคนี้นะ เจ้ายุคโบราณกูก็โอเคเพราะก็สืบมันมานานแล้วนะกลายเป็น สัญลักษณ์ของประเทศเราแต่ถ้าเจ้าสถาปนาขึ้นมากูไม่เอานะราชวงศ์เฮียอะไรกูก็ไม่เอาแล้วนะเอาราชวงศ์จากกีนนี่ราชวงศ์สุดท้ายละ ก็สืบต่อไปเรื่อยๆครับเป็นสัญลักษณ์ประเทศต่อถ้ามีราชวงศ์อื่นขึ้นมากูไม่ยอม วันนี้นะ เรายังไม่มีนักการเมืองแบบสีจิ้นผิง ดังนั้นมึงก็ต้องระมัดระวังกันว่าถึงบอกเฮ้ยวันนี้นะ ทำอะไรก็มองคนอื่นเขาด้วยนะเด็กๆมึงก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองไอ้สัตว์ ถ้ามึงไม่ใช่เด็กก็พวกมึงโดนปิดกระบาลไปแล้ว ทะลึ่ง ลามปาม และไอ้พวกผู้ใหญ่ที่ยุเด็กเหมือนกันนะมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่าใครอยู่ข้างหลังนะ นั้นพอเอาแค่พอดีครับ วันนี้นะ ตู่ก็ไม่อยู่แล้ว จริงๆครับ การที่ หลายคนต้องหมดบทบาทเพราะไปทำงานรับใช้นะ ถูกเอาไปดองไว้นะผมมองเลยนะ คุณมองว่าการที่ เข้าไปทำงานรับใช้เนี่ยนะก็คือตัดบทบาทไงคุณเห็นไหมวันนี้ เงียบเป็นป่อสากไงถ้าปล่อยเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกก็ปัญหาประเทศไม่จบไง นะ ดังนั้นวันนี้เราต้องมีสถาบันไว้ถ่วงดุลในพวกชาติชั่วพวกนี้ กูพูดตรงๆแบบนี้แหละ ใครไม่พอใจก็ช่วยไม่ได้นะครับ นะ วันนี้นะองซานซูจี วันหนึ่งนะ ประเทศพม่าเนี่ยไม่มีเสาหลัก แต่ละคนก็มีเป็นเสาหลักให้แผ่นดินไม่ได้เพราะอะไรเพราะคอร์รัปชันไง เพราะขี้โกงไงเพราะไม่รู้จักพอไงนะครับดังนั้นก็เกิดอะไรครับเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเอง แล้วที่ผ่านมาเห็นว่าไม่ว่าใครขึ้นมาก็คอร์รัปชัน มันไม่เหมือนกับเหมาเจ๋อตงครับ ไม่เหมือนเติ้งเสี่ยวผิงครับ อย่างนั้นเขาถึงปฏิรูปประเทศเขาได้ไงเพราะว่าเขาเข้ามาก็ทำเพื่อชาติจริงๆแต่ประเทศนี้ไอ้เหี้ยใครขึ้นมาก็โกงหมดนะ นะครับ ต่อมานะครับนะอ้าว ซูจีเนี่ยอิงตะวันตก ผมย้ำตรงนี้บ่อยๆนะครับ คือเหตุผลหนึ่งที่ ทำให้พม่าไม่สงบ ส่วนซูจีไม่อิงตะวันตกก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีชาติตะวันตกหนุนซูจีอาจจะเป็นปุ๋ยไปแล้วก็ได้ แต่วันนี้ที่พม่าไม่กล้าทำเป็นซูจีก็เพราะมีชาติตะวันตกหนุนหลัง แต่การที่ซูจีอิงตะวันตกมากๆนี่คนที่ซวยคือใครครับ จีนไง จีนก็เลยจำเป็นต้อง สนับสนุนมินออนไลน์ <laughs> เข้าใจ เห็นไหมครับ มินออนไลน์ก็จึง ขึ้นมาคานอำนาจซูจีไง เพราะถ้าไม่นั้น จีนก็เสียผลประโยชน์เหมือนกัน เห็นไหมวันนี้ก็เลย จีนก็ดันอิงมินออนไลน์ อเมริกาตะวันตกก็ดันซูจีแล้วพม่าสงบไหม ชนกลุ่มน้อยเอาอาวุธยุทโธปกรณ์จากไหน ใครส่งให้ผ่านประเทศไหนรู้ไหมอย่าบอกไม่รู้นะ <laughs> เห็นไหมครับ วันนี้พม่าจึงลบกันเละตุ้มเป๊ะ รู้ไม่จริงข้อมูลไม่ตรงปกบายเลิกติดตามตามบายไปกลับมาขอให้พ่อมึงตาย ถ้ารู้ไม่จริงอ่ะไป เลิกติดตามแล้วถ้ายังแอบเข้ามาฟังขอให้พ่อมึงป่วยติดเตียง กูอะของจริงอยู่แล้ว สัตว์มึงไม่รู้ว่ากูค้นมาเนี่ยเฮียมึงดูกี่กระดาษหน้ากระดาษสัตว์มึงเห็นเปล่า เฮียแม่งไม่จริงได้ไงกูไปนั่งค้นมานะกูไม่ใช่ แต่กูอ่านแล้วกูก็คิดแล้วก็จดทำไมเหตุการณ์ตอนนี้มันเกี่ยวยังไงทำไมกูต้องลากยาวไปถึงสมัยนู่นน่ะไม่เห็นนะ พระเจ้าอู่ป๋อด้วยนะ ก็จะได้เห็นว่านี่แหละมาวิวัฒนาการของประเทศมันมายังไง ประเทศไทยก็เหมือนกัน จีนก็เหมือนกัน ถ้ามึงเอาสั้นๆมึงมองภาพไม่ออกกูจะบอกให้มึงต้องย้อนไปไกลเลย แล้วก็ค่อยๆไหลมาแต่กูเคยย้อนไปถึงนู่นน่ะสมัยยุคโรมันน่ะ ว่าโลกนี้มันมาอย่างนี้นะก็ตั้งแต่สมัยโรมันโรมันล่มสลายเพราะอะไรเพราะนักบวช ทำไมโรมันถึงต้องดันนักบวชขึ้นมาเพราะนักรบขี้เกียจรบแล้ว สุขสบายมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะ ก็เลยใช้ความเชื่อในการปกครองคนไง ก็มีเทพเจ้ามี อะไรกันมาก็แบบมีความเชื่อต้องมีประเพณีต้องมีการเข้าโบสถ์ต้องมีการใครที่มีความคิดแปลกแยกถือเป็นพวกนอกรีตถูกจับเผาทั้งเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ท้ายสุดโรมันก็ล่มสลายเพราะประชาชนถูกกดขี่ ใช่ไหมครับ ไอ้นักบวชก็พอได้เป็นใหญ่กันไปไงครับตอนนี้แม่งใครขวางก็ไม่ได้ ยัดข้อหาอย่างเดียวไงครับ บรรดาพวกนักปราชญ์ซึ่งมีความฉลาดกว่าไอ้พวกนักบุญเนี่ย ไอ้พวกนักบุญนี่ก็แม่งอาศัยความงมงายไงครับ ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์มันหลายอย่างที่มึงสอนมันไม่ผิดมันไม่ตรง นะก็พยายามแต่งตำรับตำราขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่าอะไรครับไอ้พวกนี้ก็ยัดข้อหาเขา เขาไม่อยากให้ประเทศเจริญเหมือนกับมึงนั่นแหละแต่พวกพระไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกสวดมนต์อย่างเดียว งานการไม่ทำรับแต่เงินบริจาคไอ้ชิบหายกูถึงเกลียดพระนี่ไง นะดังนั้นวันหนึ่งนะ ออตโตมันก็บุกโรม ไอ้พวกนักรบพุงพุ้ยแม่งก็รบไม่ไหวแล้วเพราะอะไรว่าสบายกันมานานไงท้ายสุดโรมันก็ล่มสลายอาณาจักรออตโตมันก็ยิ่งใหญ่แต่ออตโตมันไม่ได้ได้ไปอย่างเดียวนะได้อะไรได้ตำรับตำรา จากพวกคนรุ่นใหม่ที่เขียนทิ้งไว้ ท้ายสุดอาณาจักรออตโตมันก็ยิ่งใหญ่ด้วยวิวัฒนาการการสร้างปืนสร้างป้อมปราการ นะหลายอย่างที่บรรดานักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เขียนขึ้นมาเนี่ยออตโตมันได้ไปด้วยตอนบุกยึดโรม นะครับก็เกิดวิทยาการแขนงใหม่ความเชื่อหลายอย่างก็ถูกล่มสลายของหนักต้องตกถึงพื้นก่อนของเร็วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใครไปค้านไม่ได้นะ ใช่ไหม สมัยก่อนกาลิเลโอไปค้านเรื่องนี้แม่งถูกยัดข้อหาเป็นพวกนอกรีตอ่ะเพราะมีอะไรพวกนักบุญสมัยก่อนว่าของหนักต้องตกถึงพื้นก่อนของเบาใช่ไหมก็โดยการเอาลูกปืนโยนแข่งกับขนนกไอสัตว์มันไม่ใช่แต่พอกาลิเลโอพิสูจน์ใหม่ว่าไม่จริง เอาลูกปืนสองลูกต่างขนาดกันตกพื้นถึงพื้นพร้อมกันใช่ไหม ก็เลยวันนี้ไอ้พวกนักบวชก็ถูกโค่นล้มลง โรมันก็ล่มสลายกลายเป็นออตโตมัน เนี่ยต้องลากยาวมาเลยออตโตมันล่มสลายกันเกิดเป็นยุคนโปเลียนยุค empire มายุคอเมริกาเห็นไหม วันนี้เหมือนกันผมถึงพูดถึงพม่าเนี่ยเราก็ต้องย้อนไกลๆหน่อยจะได้คิดตามถูกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้มันมีความเป็นมามันมาอยู่ ดังนั้นพอวันหนึ่งนะประเทศขาดเสาหลัก มันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ เวียดนามก็มีนักปฏิวัติอย่างโฮจิมินห์เขามีลุงโฮ ประเทศไทยมีลุงเฮียอะไรบ้างอะ ที่มึงจะไปล้มสถาบันทุกวันนี้กูถามมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาลุงทอนหรือไง หรือจะเอาลุงโต หรือเอาลุงแดงเอาใครดี มึงตอบคำถามกูให้ได้กูอาจจะเข้าร่วมมือกับมึงก็ได้นะถ้ามึงตอบไม่ได้มึงก็อย่าแตะต้องสถาบันกันแค่นั้นเอง วันนี้นะประเทศเราเนี่ยก็ไม่ต่างกับการที่ซูจีดึงตะวันตกวันนี้เหมือนกัน ถ้าเรามีผู้นำอย่างลีกวนยูใช่ มีอย่างเหมาเจ๋อตุงมีเติ้งเตียวผิงมีสีจิ้นผิงเนี่ยมีลุงโฮจิมินห์เนี่ย เราปฏิรูปประเทศนี้ได้แน่แต่ถ้ามีลุงแมวเนี่ยมึงเอาไหม พูดดังไม่เมียมาแล้ว <laughs> เห็นไหมนะอ้าว แล้วนั้นวันนี้นะ ไม่มีใครรักชาติไทยมากกว่าคนไทยนะ สิ่งเดียวที่ทำให้ประเทศนี้เจริญได้คือต้องรวมตัวกันให้ได้ไม่ใช่แบ่งแยกกันอย่างทุกวันนี้ พม่าวันนี้นะกลายเป็นสามก๊กรู้เปล่า เพราะอะไรครับเพราะอิงต่างชาติมากจนเกินไปไง ฝั่งหนึ่งก็ มินอ่องหล่ายก็อิงจีนจนประเทศล่มสลายเหมือนกัน ซูจีก็อิงตะวันตก วันนี้มีรัสเซียเข้ามาแจมอีกต่างหากเป็นไงมึงลบกันชิบหายนี่เป็นสามก๊กยุคใหม่ วันนี้ในพม่าเนี่ยมี3ประเทศที่เข้าไปมีอิทธิพลและมีบทบาท วันนี้มินอองไลน์อยู่เดียวโดดก็ไม่ได้ต้องอิงจีนใช่ไหมเพราะถ้ากูไม่มีจีนหนุนกูก็ถูกโค่นซูจีถ้ากูไม่มีตะวันตกหนุนกูก็โดนโค่นเห็นไหม ดังนั้นสรุปแม่งล่าสุดนะครับ วันนี้ปัญหาของมินอองไลน์คืออะไรครับ ปัญหามินอองไลน์ที่ทำให้พม่า ไม่สงบก็เพราะอะไรครับ คอร์รัปชันไง เห็นไหม คอร์รัปชันมันเกิดขึ้นที่ไหนชิบหายที่นั่น มินอองไลน์นี่เป็นยุคที่โอ้โห ก็เห็นอยู่นะครับว่าทหารแม่งโกงกินจนกระทั่งวันนี้รบยังแพ้เลย นะครับจีนเองถ้าปล่อยให้มึงนะกูก็ไม่ไหวมึงเหมือนกัน กูยังไปหนุนสนุนโกก้างโกแก้งใช่ไหม นะครับ วันนี้นะมินอองไลน์ยังต้องย้ายไปขอความช่วยเหลือจากใครรัสเซียไงครับ เพราะจีนก็ทนมึงไม่ไหวแล้วกูให้มึงส่งคอลเซ็นเตอร์ให้กูมึงก็ไม่ส่งกูให้มึงปราบคอลเซ็นเตอร์มึงก็ไม่ปราบไง กูเลยต้องปราบเองไงดังนั้นวันนี้มินอองไลน์ไม่รู้จะสู้ยังไงก็ไปพึ่งรัสเซีย <laughs> ก็ไปลากต่างชาติเข้ามาอีก ทั้งที่มึงเนี่ยมีอำนาจอยู่ในประเทศมึงไม่ยอมปราบปรามคนของตัวเอง นะดังนั้นวันนี้พม่าก็มี3ก๊ก นะครับ มินอองไลน์ก็ตอนนี้ก็รับการสนับสนุนทางด้านอาวุธให้รัสเซียเข้ามาตั้งฐานทัพ เห็นไหมเพราะว่าเริ่มมีรอยร้าวกับจีน จีนก็เคยหนุนมินอองไลน์อยู่แต่มึงก็ไม่บอกให้มึงปราบคอร์รัปชันมึงก็ไม่ปราบให้มึงปราบคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่ปราบให้เสือกให้ที่พักพิงอีก เป็นยังไงอ่ะ นายอยู่จีนก็หมดความอดทนไง เห็นไหมครับ วันนี้พี่ไทยมึงดูพม่าไว้แล้วกันไอ้ชิบหาย วันนี้ ทุกประเทศนะครับ เข้าแทรกแซงพม่าก็ผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมจีนก็ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองรัสเซียก็ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองในการขายอาวุธ อเมริกาก็ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองมีใครทำเพื่อพม่าบ้างไหนลองบอกกูหน่อยดิ ที่มึงลากกันเข้ามาเนี่ยวันนี้กูถามมีชาติไหนบ้างที่เข้ามาทำเพื่อชาติไทยบ้าง มึงจะหวังให้ใครมาช่วยไทยอ่ะถ้ามึงไม่ช่วยกันเองอ่ะ โอ้เห็นไหม ฟังผมแล้วคิดตามกูไม่อยู่กับใครนั่นแหละกูอยู่กับใครเนี่ยไหนเหี้ย ตัวอย่างประเทศที่ล่มสลายเพราะต่างชาติเชื่อคำยุแย่ต่างชาติเอ้าคุณลองนึกมาดิคุณลองบอกประเทศมาดิ คุณบอกชื่อประเทศที่เจริญรุ่งเรืองเพราะต่างชาติ กับบอกชื่อประเทศที่ล่มสลายเพราะต่างชาติเอาบอกชื่อมาคุณจะบอกชื่อใครได้มากกว่ากัน เห็นไหมครับ วันนี้นะครับ อย่างไอเซเลนสกี้เป็นไง ยูเครนก็เพราะยุยงใช่ไหมคำยุยงของนาโต้เป็นไงวันนี้แม่งยังประเทศชิบหายไม่เลิกอยู่เลยใช่ไหม สิงคโปร์เกาหลีใต้เขาโตในตัวเขาเอง เขาโตในผู้นำของเขา แต่หลายชาติที่มีต่างชาติมาหนุนหลังมันลบกันชิบหายเลยใช่ไหม ลบก็ไม่เลิกใช่ไหม เกาหลีใต้ครับ ก็เคยเชื่อ ใช่ไหมครับ ก็ลบกับเกาหลีเหนือแล้วไงชิบหายไหมล่ะไทยต้องไปช่วยรบเลยใช่ไหมเพราะอะไรนี่ไงแต่ท้ายสุดเขาหันมาพัฒนาชาติในการสร้างความสามัคคีในชาติเขาเองครับเขาถึงพลิกฟื้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจไงแต่ถ้าเขายังเดินตามนโยบายของต่างชาติอยู่ไงยังชิบหายไม่เลิกใช่ไหมครับ นี่ล่าสุดนี่เห็นไหมครับอิสราเอลไง ชิบหายแล้วไหมตอนนี้เห็นไหม ยูเครนนี่ชัดเจนที่สุดในประเทศล่าสุดที่ล่มสลายเซาท์แอฟริกา ใช่ไหมอัฟกานิสถาน ใช่ไหม ตาลีบันไงมึงช่วยได้ไหมท้ายสุดวันนี้ประเทศ อะไรนะ อัฟกานิสถานตอนนี้อยู่ภายใต้การปกครองกันอเมริกาไปช่วยแล้วไง คูเวตชิบหายไหมอิรักชิบหายไหม เห็นไหมวันนี้ไม่มีใครจะรักประเทศไทยมากกว่าคนไทย แต่คนไทยเองเสือกกัดกันเพราะไปเชื่อคำยุยงของต่างชาติ อันนี้เขาเรียกว่าไทยจังไรหรือเปล่าพี่น้อง นั้นฟังผมเล่าไปคิดกันแล้วกันนะกูเหนื่อยแล้วกูก็แก่แล้วกูก็ไม่รู้จะสู้เพื่อใครแล้ววันนี้กูก็แค่นั่งบ่นให้ฟังนั่นเองที่เหลือก็ไปทำกันเองแล้วกัน ส่วนไอ้พวกที่งอมืองอตีนก็คอยแซะกูเพราะกูต่อต้านเงิน10,000ก็พวกมึงมันเหี้ยกระจอกไง กูแม่งเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่ทิ้งสมบัติอะไรไว้เลยนะ พี่สาวเป็นคนส่งเรียนอีกต่างหากกูยังสร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะความมุมานะ นะครับ เห็นไหมกูนี่แม่งถูกไปฝากเขาเลี้ยงไปฝากคนนู้นเลี้ยงฝากคนนี้เลี้ยง ชีวิตกูล่อนเล่พเนจรตั้งแต่จบป.6 ก็ไม่เคยได้อยู่กับพ่อแม่หรอกครับ ตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ สมบัติที่นาทั้งแปลงยังไม่มีให้เลยผมมาบอกให้ มีพี่สาวส่งเรียนมาก็แต่ว่าพี่สาวก็แค่ส่งเงินให้นะแต่ก็ต้องไปฝากคนนู้นเลี้ยงฝากคนนี้เลี้ยงไปอาศัยบ้านน้าบ้านนู้นบ้านนี้อยู่ไปเรื่อย นะครับจนโตดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะก็มาอยู่หอพักเองหุงข้าวหุงปลาซักผ้าเอง ทำไมผมเรียนรู้ว่าเสื้อผมแม่งเหลืองอ๋อย นะครับไม่เคยรีดจริงๆหางนะไปเรียนน่ะ ยืนยันได้นะก็กูยังได้ดิบได้ดีได้เพราะความดิ้นรนตัวเองอ่ะแต่นั่นไอ้คนไทยบอกจนจนก็พวกมึงไม่เคยคิดจะดิ้นรนไงครับรู้ว่าปลูกข้าวจนมึงก็ยังปลูกไอ้เสร็จเป็นกูเลิกปลูกไม่ต้องนานแล้วขายนาแดกมาก <laughs> ใช่ป่ะ ยูเครนยังไม่แพ้ <laughs> โอ้โหสัตว์เละจะเป็นโจ๊กงี้นะ ฉะนั้นเลิกอ้างที่ไปจนจนไอ้สัตว์กูก็จน กูก็จนเหมือนกันแต่ไม่ได้ให้กูรวยได้อ่ะ นั้นเลิกอ้างนะกูรำคาญไอ้พวกลูกนกไอ้สัตว์ไทยกระจอก มึงต้องมีเลือดนักสู้